สวัสดีค่ะ พบกับการเช่นเคยนะคะ ในรายการ Auto Focus ค่ะ รายการที่ยังคงนำเสนอเรื่องราวและสาระต่างๆ ในโลกของยานยนต์ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ช่วง Automania สนับสนุนโดย SCC ศูนย์ติดตั้งแก๊สรถยนต์มาตรฐาน รองเท้า Red Apple เปลี่ยนคู่ใหม่ใส่ Red Apple สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เริ่มต้นเหมือนกับหนึ่งแรกคือเรามีความชอบในเรื่องของรูปทรงตอนแรกก่อน จากรถใหม่ๆกับรถเก่าๆเนี่ยรูปทรงมันต่างกัน ความคลาสสิกของมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแค่เป็นรถเก่า แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเก็บอะไรเดิมให้ครบได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง มันไม่ได้ง่ายแค่ว่ารถหนึ่งคันแล้วมันจะทำมาได้เลยหนึ่งเลยคือ หาอะไร หาร้านซ่อมดีๆสักร้านหนึ่งไม่ง่ายเลยเสร็จไหนจะต้อง โครเมียมร้านโครเมียมก็ต้องร้านดีๆเพื่อที่ว่าให้มันสวยงามทั้งหมด เพราะนั้นแล้วมันองค์ประกอบในการทำรถเก่าหนึ่งคันมันไม่ได้มีแค่ว่า หาอะไรมาใส่ ก็คือหนึ่งเลยคือถ้าใจไม่รักพอหรือว่าไม่อดทนกับมัน อยู่กับมันได้ไม่นานเหมือนกับเด็กๆที่มาเล่นกันแล้วก็ ต้องเลิกกันไปเพราะว่าอะไหล่ตามหายาก พอเจออะไหล่แล้วหายากอย่างเดียวไม่พอกลับมาราคาแพงอีกบางครั้งมันราคามันสูงเพราะว่ามันเก็บไว้นานแล้วก็บวกกับ วันเวลาเปลี่ยนไป มูลค่ามันก็ขึ้นตามในการเก็บ สมัยก่อนเวลาเราจะหาอะไรแต่ละทีเนี่ยไม่ง่ายเลยเพราะว่ายังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่มีเว็บไซต์ต่างๆที่มันเปิดมาเพื่อขายอะไรรถเก่าโดยเฉพาะสมัยก่อนจะหาอะไรแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นต้องวิ่งทุกจังหวัดวิ่งตามไปนี่ไม่ใช่ว่ามีไปถามว่ามีไหมถ้าไม่มีก็ต้องวิ่งหากันเรื่อยๆมาสมัยนี้ก็คือ มีอินเทอร์เน็ต search Google search เว็บไซต์ตามที่ลงขายต่างๆค่อนข้างง่ายทำให้บางทีรู้สึกว่า คนที่มันเห็นคุณค่าของรถเก่ามันน้อยลงคนไทยเนี่ยหาอะไรหรือหารถฮาร์เลย์ยากมากราคาแพงไม่ต่างกันเลยฉันใดก็ฉันนั้น ฝรั่งบ้านเขารถยุโรปรถญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนรถมีค่าสำหรับเขาเลยอะไรแต่ละชิ้นแพงมากรถก็แพงเขาจึงให้ความสำคัญกับ รถญี่ปุ่นมากมากมากกว่าคนไทยด้วยซ้ำแล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะเล่นรถเขาเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของรายละเอียดตัวรถไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเก็บรายละเอียดให้มันคงไว้ซึ่งของเดิมของแท้เนี่ยเขาให้ความสำคัญมากกว่าคนไทยซึ่งคนไทยมีทรัพยากรเยอะ พอมีเยอะแล้วก็เริ่มไม่เห็นค่าก็เริ่มไม่ใส่ใจมันก็ทิ้งๆขว้างๆไปใส่แปลงไม่ตรงรุ่น คันนี้เริ่มต้นมาเลยคือเหมือนกับเจ้าของคนแรกที่เขาซื้อมือหนึ่งมาเนี่ยเขา ใช้จนมันคุ้มบวกกับเปลี่ยนแปลงช่วงหน้าเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรมาแล้วเนี่ย เราก็เลยต้องพอได้มาก็ต้องมาตามเก็บหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปลอกมือที่เป็นโลโก้ทุกอย่างที่เป็นของแท้ฝาถังน้ำมัน ฝากระเป๋าโลโก้คันเกียร์ที่เป็นของแท้นี่ตามมา ยากมากแล้วรถเครื่องรุ่นนี้มันเป็น 250 cc 2 จังหวะ 2 ท่อ คาบูแต่ละข้างถ้าไม่ดีเหมือนกันรวน เยอะมากวันนี้จุกจิก บางคันนี่ทำมา 2-3 ปี 4 ปีแล้วพอทำมาเสร็จแล้วขี่ได้จริงแต่อะไรจะครบๆแบบนี้ที่เห็นอย่างเงี้ยมันง่ายนะแต่รู้ไหมว่าอย่าง T200 คันนี้กว่าจะสภาพแบบเนี้ยผมไล่เก็บมาทุกปีเลยไล่ตามอะไรเติมเติมอะไรทุกวันเลยเจอเมื่อไหร่ก็มาใส่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ไม่ง่ายอ่ะใช้เวลา 8-9 ปีรถเราเนี่ยเหมือนแฟนเหมือนเพื่อนเหมือนเพื่อนรักเพราะฉะนั้นตัวเราเองยังอยากใส่เสื้อผ้าดีๆของดีๆกลัวคุณเองคุณรักตัวเองเลยแล้วคุณขี่มันทุกวันชีวิตคุณฝากอยู่กับมันทำไมคุณจะเปลี่ยนยางดีๆไม่ได้ หรือว่าคุณจะใส่อะไรแท้ๆให้มันลงไปไม่ได้เหมือนเพื่อนเหมือนแฟน
What they paid for. Muhammad was known to have said, "You watch me shuffle and
พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันมีความภูมิใจ ว่ารถหนึ่งคันนี้เราทำมาได้เนี่ยกว่าจะมาเป็นแบบเนี้ย มันไม่ได้ใช้แค่ว่าเงิน มันใช้ทั้งเวลาแล้วก็ความรัก มากกว่า
Catch me if you can.
He says, I'm the greatest the world's ever seen. A heavyweight champion who came back.
เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวขึ้น ภายใต้งานที่มีชื่อว่า มหัศจรรย์ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เพื่อเชิญชวนประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงานบุญศาสตร์เดือน 10 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 21-30 กันยายนที่จะถึงนี้ อีกทั้งยังเป็นการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ และของดีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างแพร่หลาย รายการ Autofocus ก็ไม่พลาดที่จะนำข่าวกิจกรรมการท่องเที่ยวดีๆอย่างนี้ มาฝากให้คุณผู้ชมกันอีกแน่นอนนะคะ